ด่วน Upbit โดนแฮ็กยับ เสียหายกว่า 1.3 พันล้านบาท สั่งปิดถอนโซทันที ตลาดคริปโตสั่นสะเทือนอีกครั้ง Upbit Exchange ยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ ประกาศถูกแฮ็ก สูญสินทรัพย์ดิจิทัลบนเครือข่าย Solana ไปมูลค่ามหาศาลกว่า 54,000 ล้านวอน หรือประมาณ 1.3 พันล้านบาท ส่งผลให้ต้องระงับการฝากถอนสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดชั่วคราว เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ 27 พฤศจิกายน โดยทาง Upbit ตรวจพบการทำธุรกรรมที่ผิดปกติจาก Hot Wallet ของ Exchange ซึ่งโอนสินทรัพย์ดิจิทัลบนเครือข่ายโซ ออกไปยัง Wallet ภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาต เหรียญที่ได้รับผลกระทบมีจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น SOL USDC Bonk Jupiter JUP Render RNDR Pi และเอาคอยอื่น ๆ อีกหลายรายการ ทาง Upbit ได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วโดยประกาศระงับ service ทั้งหมด พร้อมทั้งย้ายสินทรัพย์ที่เหลืออยู่บน Cold Wallet เพื่อความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้บริษัทยังให้คำมั่นว่าจะชดเชยความเสียหายทั้งหมดให้แก่ลูกค้าเต็มจำนวนโดยใช้สินทรัพย์ของบริษัทเอง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าลูกค้าจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ แม้จะเป็นข่าวใหญ่ที่สร้างความกังวล แต่ราคาเหรียญโซกลับได้รับผลกระทบไม่รุนแรงนัก โดยมีการปรับตัวลงเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เอาคอยอื่น ๆ ในระบบนิเวศของ Solana กลับปรับตัวลงมากกว่า สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนอาจยังคงเชื่อมั่นในพื้นฐานของตัวบล็อกเชน แต่มีความกังวลต่อความปลอดภัยของ Exchange มากขึ้น นี่ถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักลงทุนทุกคนในการกระจายความเสี่ยงและไม่เก็บสินทรัพย์ทั้งหมดไว้บน Exchange เพียงแห่งเดียว การแฮ็กครั้งนี้ตอกย้ำว่าความปลอดภัยยังคงเป็นความท้าทายอันดับหนึ่งในโลกคริปโต แล้วเพื่อนๆคิดว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในตลาดระยะยาวหรือไม่ มาแชร์ความเห็นกันครับ ฝากกดไลค์ ติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต